วันนี้เราจะไปปั่นจักรยานกัน ระยะทางทั้งหมดกี่กิโลเนี่ย You are here เราจะปั่นไปรอบ รถของเราน่าจะจอดอยู่ประมาณตรงนี้ ซึ่งใช้เวลาเวลา สี่จุดสาม กิโล ทั้งหมดนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน Look at me, so now.
<laughs> เป็นไงบ้างครับผม
โอ้ยเจ็บตูด ตูด